นายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดลงมือทาสีตีเส้นจราจรหน้าโรงเรียนบูรพาวิทยาชลบุรีหวังลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ในวันนี้ ที่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนบูรพาวิทยาชลบุรีตั้งอยู่เลขที่ 214 ถนนน่านบนเสวีตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนางเบญจวรรณสุวานิชนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ด นายอัฏฐพรศรีสนองที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเสม็ด นายธนากฤษ ธนากิติเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนบูรพาวิทยาชลบุรี พร้อมด้วยเจ้าที่กองช่างเทศบาลตำบลเสม็ด ได้ร่วมกันทาสีเส้นทางการจราจรหรือทางม้าลายใหม่ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อให้ผู้ใช้ถนนได้เห็นถนนได้อย่างชัดเจน นางเบญจวรรณกล่าวว่า เทศบาลตำบลเสม็ดสนองนโยบายในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยการตีเส้นทางม้าลายใหม่เพื่อให้ผู้ใช้รถมองเห็นได้อย่างชัดเจน รวมทั้งเนินระนาดเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เนื่องจากบริเวณโรงเรียนบูรพาวิทยาชลบุรีมีนักเรียนจำนวนมากที่เดินข้ามถนน นอกจากนี้ ทางเทศบาลพร้อมที่จะดำเนินการตีเส้นทางม้าลายใหม่ทุกหมดทุกโรงเรียนในเขตของเทศบาล เพื่อให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนให้มากยิ่งขึ้นครับ
ทาสีตีเส้นจราจรค่ะทางม้าลายให้เป็นขาวแดง
ครับ ครับ
จะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ
อืม
แล้วก็ ทำเนิน
ลูกระนาด
ระนาดลดความเร็วเพราะว่าตอนนี้สัญจรก็หนาแน่น
อืม ครับ
มอไซค์ก็เยอะค่ะ ก็ เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับลูกหลาน ที่มาเรียนที่นี่นะคะ
โรงเรียนนี้มีนักเรียนเยอะไหมครับ
ก็เยอะค่ะ
เยอะนะ ตอนเย็นนี่จราจรคับคั่งใช่ไหมครับ
คับคั่งค่ะพอดีทางโรงเรียนร้องขอมาแต่ทุกที่นะคะ ในเขตเทศบาลตำบลเสม็ดเรายินดีดูแลแล้วก็เพื่อให้ลูกหลานปลอดภัยนะคะ ก็จะจัด ทาสีตีเส้นทางม้าลายให้เป็นขาวแดงทุกโรงเรียนค่ะ
ครับ
news24 สถานีประชาชน วิสารชลบุรีปู ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน